สวัสดีครับ ปี้น้องอา สบายสบายครับ แลงนี้บ่ได้มาเยียะเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ แลงนี้มาเยียะน้ำพริกโอ๊ะโล๊ะกับบ่าขามครับ วัตถุดิบหลักของเฮาก็บ่าขามเหี่ยวๆ นี่แหละครับ มันเหลือในตู้เย็นนะครับเนาะ น้ำพริกโอ๊ะโล๊ะสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ก็ใส่เกลือก่อนเนาะ หอมเตียม พริกแห้งครับ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงจะใส่ขิงแก่ด้วยนะครับเนาะ นี่มันจะเยียะหื้อหอมครับ ป๋าฮ้า กะปิ น้ำต๋าลปี๊บ ชูรสต๋ามชอบครับ ต๋ำหื้อแหลวเลยครับ แหลวได้ประมาณนี้ครับ แตวน้ำบ่าดายลงไปสักหน่อยเนาะ บ่ต้องนักนะครับ หมอกคลุกคลิกนะ จากนั้นเพิ่มน้ำปูครับ น้ำปูแหลวแล้วก็สุดท้ายครับ หอมแดงซอยนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ปี้น้องอา สุดยอดครับ หอมขิง หอมน้ำปู หอมหอมแดงนะครับเนาะ นี่ ได้บ่าขามส้มๆ มากุ้ยเนาะครับเนาะ สุดยอด เรียบร้อยครับ น้ำพริกโอ๊ะโล๊ะของเฮานะครับเนาะ จากนั้นเอาบ่าขามมาจัดก๋านไปเลยครับ บ่าขามก็จัดก๋านเรียบร้อยแล้วครับ ซอยกิ๋นตึงเม็ดในพ่องนะครับเนาะ ผ่าโคบแล้วก็แคะเม็ดมันออกพ่องนะครับเนาะ หรือว่ากิ๋นตึงฝักเลยก็ได้นะครับเนาะ แนะนำหื้อกิ๋นตึงเม็ดนี่ครับ บางทีมันเตื้อมันฝาดนะครับเนาะ อาจจะจ้วยในเรื่องของเยียะหื้อเฮาบ่ลุต๊องบ่ต๊องเสียนะครับเนาะ นี่ฮะ หน้าต๋าประมาณนี้นะครับเนาะ โอ้โห น้ำลายแตกขนาดครับผมอะ บ่ไหวละ น้ำสมุนไพร เหียสักโบกครับ มาครับ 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 ปี้น้องอา มาจิมน้ำพริกโอ๊ะโล๊ะกับบ่าขามส้มครับผมครับ น้ำลายแตกเนาะ นี่ฮะ บ่าขามเนาะ กุ้ยไปแล้วครับ ปี้น้องอา นี่ฮะ ใก้ๆ เนาะ มา เหมาะ น้ำจิ้มสุดยอดครับผม เผ็ดๆ หวานๆ หอมขิงครับผม กิ๋นกับบ่าขามส้มๆ นี่นะ สุดยอด ขอแบบสะใจ๋ครับนี่ บ่าขามเนาะครับเนาะ กุ้ยน้ำพริกไปแล้วครับ ส้มเนาะ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจ๋ จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ไปแล้วครับผม โอ้โห ส้มมากครับ อื้อหือ
อุดหนุนสินค้าเป๋นทุนในก๋านทำคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลง สั่งซื้อไส้อั่วและน้ำพริกลาบได้ตี้เพจกาดมั่วครัวเอาหยังมากิ๋นแลง ขอบคุณตี้จ้วยอุดหนุนครับ